สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ 24 มิถุนายน 2566 ผ่านมาทางบ้านบัวน้อยนะครับ ตำบลบัวน้อยอำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เลยแวะมาเล่นนำอ้ายเพิ่นนะครับพี่ปรีชา เพิ่นซื้อ M62 นำเซลกาไปบาง2-3มื้อนี่แหละครับ ไกลมากก็เลยมาเล่นนำเพิ่นนะครับ มาเบิ่งเพิ่นพอดีเพิ่นกำลังไถสวนให้ คุณพ่อเพิ่นนะครับ สิปลูกเขาเพิ่นสิปลูกหญ้าว่าซั่น <laughs> ของตัวแห้ง จวดๆเลย บ่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับรุ่นนี้ เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถไม่ต้องเหยียบคลัตช์ โอ้โหดินล้วนดีแห้งนะครับ62ผมมีรถพร้อมนะครับตอนนี้ผู้ใดสนใจนะครับ มีรถพร้อมส่ง อยู่สาขาผมก็มีนะครับอยู่ในเมืองก็มี นะครับผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ หรือสิตีเทิร์นนะครับเอารุ่นใดตีเทิร์นก็ ลองประเมินราคาเบิ่งนะครับถูกใจก็จังว่ากัน <laughs> นะครับ โอ้รถใหญ่ไทยมันล้วนดีเนาะ ครับ ตัว L5018 L4018 นะครับ 40เนี่ยยังบ่แน่ใจนะครับเบื้องต้นเพิ่นแจ้งมาแต่ L50 นะครับตู้แอร์ รถจะมาสิงหากันยานะครับ <laughs> ผู้ใดสนใจนะครับอยากนั่งไถนาเย็นๆนะครับ เฮ็ดงานในห้องแอร์เนาะ <laughs> จังเขามาชมตัวจริงได้นะครับเดี๋ยวเซลกาจะแจ้งอีกที่ว่า มื้อใดนะครับรถจะมาฮอด เพิ่นแจ้งมาเบื้องต้นก็เดือนสิงหาเดือนกันยานะครับ อยู่ประมาณนั้นละ ถ้าแม่นเฮ็ดเป็นเกียร์คือตัวนี้มา แล้วก็เป็น L50 ตู้แอร์เนี่ยผมว่าจำเลย <laughs> มาตรฐาน <laughs> คันนี้อ้ายเพิ่นเอา L3608 SP นะครับตีเทิร์นนำเซลกานะครับ เทิร์นถ้าจำบ่ผิดน่าจะเทิร์นได้390,000หรือเปล่าเอ้ย320,000นะครับ เทิร์นได้320,000เป็นดาวอยู่ 35%บ่ต้องใส่คนค้ำนะครับ อันที่จริง 35%บ่ได้อยู่ขนาด ถึง320,000หรอกครับมันดาวอยู่290,000ถ้าเป็นลูกค้า ใหม่ก็ซอยดาวอยู่65,000นะครับ ลูกค้าเก่าก็บวกไปอีก10,000 75,000นะครับ นั่นแหละที่เหลือก็คือใส่เงินมือรับรถ เงียบดีแห้งเสียง <laughs> เดี๋ยวนะครับ ไปเล่นนำอ้ายเพิ่นก่อน สวัสดีครับพี่ โอ้ ไถเลิกเนาะ ฮะ ฟ้าวแฮง <laughs> มาเอาเอกสาร ลืมติล่ะ
เก็บไว้ให้อยู่
โอ้ย ของดีเนาะ
มาเบิ่งตอนปั่น
โอ้ย พอดีบ่ได้ไปครับ บ่ได้ไปชัยภูมิมื้อนี้ก็เลย
บ่ได้ไปบ่
ครับ ลูกค้าเพิ่นเลื่อนมื้อ ก็เลยว่า เอ้า มาเอาเอกสารให้มันแล้วกัน
ไปจ้ะ ไปบ้าน
ครับ ไป เดี๋ยวผมไปถ่ายอยู่พุ้นนะครับ นะครับ ประมาณนี้ <laughs> พุ้น คันปั่นนี่ โอ้ย นวลดีปานหยังครับ ดินแนวนี้ นี่นะครับ อ้าว เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่นะครับ เดี๋ยวแจ้งมื้ออีกทีนะครับ ยังบ่ฮู้ว่ามื้อใด <laughs> นะครับ มันจะมีส่งรถบุ้งกี๋อยู่คันหนึ่งของอ้ายเพิ่นอยู่อำเภอปราสาทนะครับ พี่ณัฐดนัยนะครับ อ้ายเป็นลูกค้าเก่าดอก เดี๋ยววันที่แจ้งอีกทีนะครับ รอรถมาอยู่ อ้ายเพิ่นสั่งรถบุ้งกี๋กับใบมีดพร้อมกันเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ยังพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ